วันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ เรียบร้อยโปรแกรมการลดน้ำหนักนะครับ ก็ไขมัน ก็เหลือน้อยน้อยลงกว่าเดิมมั้งนะ แต่ยังไม่หยุดนะครับ ก็ไปดูกันวันนี้มันเป็นวันแรกที่ผมอ่าวันวันที่สองครับไม่ใช่วันแรกวันที่สองที่ผมเล่นมัดรวมนะเพราะช่วงนี้ทำงานเลิกสามทุ่ม ไปดูกันว่าผมเล่นมัดรวมมีอะไรบ้าง ไป โอ้เบาแล้วถูกไหม